มนต์รักลูกทุ่งให้กับทุกคนได้ฟังสักหนึ่งเพลงแล้วกันครับ ทองกวาวจ๋า หอม เอ่ยหอมดอกกระถิน รวยระรินเคล้ากลิ่นกองฟาง เห็ดตับเต่าขึ้นอยู่ริมเท้ายานางมองเห็นบ่วง สลาง ลอยปริมริมบึง อยากจะเด็ดมาดอมหอมหน่อย ลองเอื้อมมือค่อยๆก็เอื้อมไม่ถึง อยากจะแปลงร่างเป็นแมลงผู้พึ่งแปลงได้จะบินไปคลึงเคล้าเจ้า บัวตูมบัวบาน ขอดูมือด้านหลังได้ไหมครับด้านหลังนี่สวยงามมากครับผม หอม ดินเคล้ากลิ่นไอฝน อวนระคน หอมแก้ม นงคราน คลุยเป่าแผ่วพริ้วผ่านทิวแถวต้นตาลมนรักเพลงชาวบ้าน ลูกทุ่งแผ่วมา ได้คันเบ็ดสักคัน พร้อมเหยื่อ มีน้องนางแก้มเรือนั่งเคียงตกปลา ทุ่งรวงทองของเรานี่มีคุณค่า มนรักลูกทุ่งบ้านนาหวานแววแผ่วดังกังวา โอ้ เจ้าช่อนกยูงว้าวเสียงเพลงมนรักลูกทุ่งสำหอมน้ำปรุง ที่แก้มนงครา ขอบคุณมากครับ โอ้โหร้องลูกทุ่งแบบนี้ต้องมาแล้วพวงมาลัยต้องมาแล้วสักหน่อยแล้ว ไม่มีเลยสักพวงเลยฮะ เป็นมาลัยทิพย์ใช่ไหมฮะ เวทีก็สูงสูงเนาะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวเอาไม้แป้วมาสอยให้ เฮ้ยไม้แป้วรู้จักปะเนี่ยอุ้ยตายแล้วคนสุพรรณเขินเลย เอาคนเรียกไม้อะไรอ่ะวันสอยมะม่วงอ่ะ ก็ผมเรียกไม้แป้วอ่ะ เฮ้ยคุณขำบูลลี่ผมนะ เฮ้ยคุณบูลลี่คนสุพรรณนะ <laughs> นะครับก็ดีใจมากครับโหวันนี้คนน่ารักมากนะครับเมื่อสักครู่ก็ได้เห็นแบบพี่นัทมีเดียบอกว่าเล่นไปเลยคนน่ารักมากคนพิษโลกแบบว่าต้อนรับดีมากๆนะครับผมขอบคุณจริงครับน่ารักมากมีใครยังโสดไหมครับคนที่นี่ อ๋อผมไม่มีอะไรผมถามไม่เฉยครับไม่มีอะไร <laughs> คือไม่ได้ถามแบบต้องการจะแบบว่ามาจีบกันไหมอะไรไม่ใช่ไม่ใช่นะครับอ๋อนี่เหรอเฮ้ยเฮ้ยมีมีพวงมาลัยพวงมาลัย ใครมีใครมีไม้แป้วไหมฮะไม้แป้ว เอ้ยเฮ้ย ลงไปยังไงแล้ว ลงไป ผมก็ไม่ได้ขึ้นมาดิ โอ้ต้องต้องให้เขามาแล้วครับจังหวะนี้ฮะ เห็นไหมล่ะ เดี๋ยววงรอสักครู่นะครับแป๊บเดียวครับ เอา เอามือนะโอเคครับขอบคุณมากๆครับขอบคุณมาลัยน้ำใจจากแฟนคลับนะครับ โอเค ลุงนี้ร้องเพลงลูกทุ่งแต่แรกก็ดีวะ นะครับได้มาลัยแบบนี้ไหนมีใครเป็นแฟนตั้งแต่เดอะสตาร์ป่ะไหมครับตั้งแต่แบบ โอ้โห รู้เลยว่ารุ่นไหนนะฮะ เพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าแฟนเดอะสตาร์เยอะแบบนี้นะครับต้องอยากพบกับพี่สาวคนสวยของผมแล้ว เดี๋ยวมาดูกันว่า ชีวิตกับความรักของพี่สาวคนนี้จะเป็นไงนะครับผม ไม่รู้ว่าตอนนี้เขา ชีวิตความรักเขาเป็นยังไงสีชม